เจอกันอีกแล้วนะครับทุกคนกับทางร้านของเรา ร้านผมเป็นร้านขายกางเกงยีนรีวายมือ 2 ขายเฉพาะรุ่น 501 รุ่นเดียวเท่านั้นไม่ได้ขายรุ่นอื่นเลยทำไมผมถึงขายแค่รุ่น 501 เพราะว่าตอนที่เป็นหนุ่มผมเองก็ชอบรุ่น 501 นะฮะสมัยก่อนเนี่ยผมไปเดินจตุจักรนะครับ ไปเดินที่จตุจักรไปซื้อกางเกงเนี่ยตามที่เวลาเขาเปิดกระสอบใหม่ๆเนี่ยนะฮะ ผมจะหาเฉพาะรุ่น 501 แต่ไม่ค่อยมีครับรุ่น 501 ส่วนใหญ่จะแขวนอยู่ชั้นบนๆสุดเลยนะฮะมาดูกางเกงยีนรีวายรุ่น 501 สีบลูยีนตัวนี้จากทางร้านของเราอีกหนึ่งตัวรหัส 166 รหัส 166 ขนาดตามป้าย W 36 L 34 ขนาดวัดจริง เอว 37 ยาวทั้งตัว 44 ปลายขา 7.5 made in ตุรกี ราคา 1,150 บาท ราคา 1,150 บาท ลูกค้าท่านไหนสนใจ ก็ติดต่อเข้ามาขอดูรายละเอียดเพิ่มเติมกับทางแอดมินผมได้เลยที่เบอร์โทร 096 151 9525 นะครับผม ทางร้านเราจะมีแอดมินคอยตอบบริการลูกค้าตลอดเวลาทำการนะครับผม ส่งของทุกวันไม่เว้นวันหยุด ป้ายกางเกงตัวนี้จะเป็นป้ายหนังจะระบุชื่อรุ่นตรงนี้นะครับ ระบุชื่อรุ่น 501 CT ตรงนี้เห็นไหมครับ 501 CT นะครับผม CT นี่ก็คือจะเป็นทรงขากระบอกที่ไม่ใช่ทรงขากระบอกตรงนะครับผมจะเป็นทรงขากระบอกเล็กลงมากว่าขากระบอกตรงนี้หน่อยนะฮะเขาจะระบุไว้ที่ป้ายตรงนี้นะฮะว่าเป็นรุ่น 501 CT แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัว S นะฮะถ้าเป็นตัว S นี่ก็จะเป็นทรงขากระบอกเล็กกว่า CT ลงไปอีกนะฮะตัวนี้เป็น CT นะฮะ ตัวนี้จะเป็น CT ถ้าเป็น S เนี่ยก็คือจะเล็กกว่าตัวนี้อีก แล้วก็ต่อมาตรงนี้ก็จะเป็นขนาดตามป้าย W36 L34 นะครับ W36 L34 W คือ L L นี่คือความยาวนะครับ L นี่คือความยาวเดี๋ยวผมจะ ชี้ให้ดูว่า L นี่คือจากตรงไหนถึงตรงไหนนะฮะ ตัว L นี่คือความยาวจากตรงนี้นะจากเป้าตรงนี้นะครับ วัดในนะฮะวัดในจะถึงปลายขาด้านในนี้นะครับ ปลายขาด้านในตรงนี้นะครับเนี่ยนะฮะก็คือวัดในก็คือจะเป็น L จากเป้าถึงปลายขาด้านในนี้นะฮะกางเกงตัวนี้จะเป็นสีบลูยีนจะมี รางตะเข็บขึ้นเป็นรถรางนะฮะชัดเจนนะฮะจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าจะเป็นรางทั้งสองข้างนะฮะ จะเป็นสีบลูยีนอีกหนึ่งตัวจากทางร้านของเรานะฮะรหัส 166 ขนาดตามป้าย W36 L34 วัดจริง L 37 ยาวทั้งตัว 44 ปลายขา 7.5 made in ตุรกีราคา 1,150 บาท ลูกค้าท่านไหนสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาขอดูรายละเอียดเพิ่มเติม ดูรูปภาพต่างๆ เพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นป้ายแคร์หรือว่าป้ายหนัง กระเป๋าด้านในซ้ายลูกค้าท่านไหนสนใจอยากจะดูตรงไหนก็สามารถแจ้งกับทางแอดมินผมได้เลยนะฮะไม่ต้องเกรงใจนะครับ สามารถแจ้งกับทางแอดมินได้เลยว่าอยากจะดูตรงไหนเพิ่มเติมนะฮะก็สามารถแจ้งกับแอดมินได้เลยนะครับกางเกงยีนรีวายรุ่น 501 เนี่ยเขาจะเป็นงานกระดุมนะครับ เขาจะเป็นงานกระดุมจะไม่มีงานซิปนะฮะงานซิปนะมีตั้งแต่สมัย นานมาแล้วนะครับ เป็นงานวินเทจยุคเก่าในปีพศเก่าๆที่รีวายเคยผลิตนะฮะจะมีงานซิปนะฮะเมื่อก่อน แต่ทุกวันนี้นะปัจจุบันนี้ไม่มีแล้วนะครับ ปัจจุบันนี้จะเป็นงานกระดุมทั้งหมดนะฮะกางเกงตัวนี้นะฮะขึ้นลายเส้นด้ายสวยๆนะฮะแตกรายละเอียดยิบนะฮะไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหรือด้านหลังนะฮะ จับดูนี่แน่นๆหนึบๆอีกหนึ่งตัวจากทางร้านของเรานะจับดูแล้วมั่นใจเลยนะครับ งานปลายขานะครับ จะเป็นงานปลายขาผ้าฟอกเดิมเย็บแบบลูกโซ่นะครับ ผมทั้งสองข้างเหมือนกัน ถ้าเย็บแบบลูกโซ่คอรีวายก็จะสังเกตได้เลยว่า มาจากโรงงานผู้ผลิตอย่างแน่นอนครับผม เพราะว่าเครื่องจักรที่ใช้เย็บแบบลูกโซ่เนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเครื่องจักรที่มีราคาค่อนข้างจะสูง และก็จะมีอยู่ในแค่อุตสาหกรรมเท่านั้น จะไม่มีตามชุมชนหรือว่าหมู่บ้านทั่วไปนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจกางเกงตัวนี้ติดต่อ 096 151 9525 ยินดีให้บริการ